Headline News การประชุมประจำเดือน กรรมการบริหารครูบุคลากร กิจกรรมพุทธหรรษาพาทำกระทง พร้อมแต่งกายด้วยผ้าไทยและหนูน้อยนพมาศตำรวจท่องเที่ยวจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดี เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ การประชุมคณะกรรมการประเมินศักยภาพผู้ให้บริการและหน่วยบริการ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรี และอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล แลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการและพัฒนาเด็ก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบรั้วของทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันพุธที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ในวันนี้พบกับดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยในวันนี้นะคะทางศูนย์ของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ โดยกิจกรรมแรกนะคะก็คือการประชุมประจำเดือน ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกรรมการบริหาร ครูบุคลากร ประชุมประจำเดือน ครูบุคลากร การเตรียมความพร้อม รับการนิเทศหน่วยบริการ และการเตรียมความพร้อมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทัศนศึกษาพาน้องท่องโลกกว้างปีที่ 4 พร้อมกับการมอบป้ายชื่อ ให้แก่บุคลากรใหม่ ตำแหน่งพนักงานราชการ อัตราจ้าง และจ้างเหมาบริการ ที่ห้องประชุมโคราชชั้น 2 อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา
มาเติม ตอนนี้ก็พวกเราก็
มาต่อกันที่กิจกรรมพุทธหรรษาในสัปดาห์นี้ค่ะ ทางศูนย์ของเราได้มีการจัดกิจกรรมทำกระทงร่วมกันนะคะ ระหว่างครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ ตามห้องเรียนต่างๆในสัปดาห์วันลอยกระทงนี้ค่ะ ครูนักเรียนและผู้ปกครองได้ร่วมกันออกแบบและทำกระทงประจำห้องเรียน และกระทงของเด็กๆนำไปลอยน้ำ จากนั้นในช่วงบ่าย ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการ พร้อมด้วยกรรมการบริหารครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมวันลอยกระทง ประจำปี 2563 การจัดทำกระทง โดยนักเรียนผู้ปกครองและครูบุคลากร ห้องเรียนสาขาและหน่วยบริการเขต 1-7 พร้อมกับมีการแต่งกายด้วยผ้าไทย และการแต่งกายหนูน้อยนพมาศ เพื่อให้ผู้เรียนผู้ปกครอง และผู้มาร่วมกิจกรรม ได้เรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมวันลอยกระทง ตระหนักถึงความสำคัญของวันลอยกระทง ได้พัฒนาทักษะทางสังคม และการทำกิจกรรม การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีการจัดขึ้น ณ โดมอเนกประสงค์ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ทางตำรวจท่องเที่ยวได้เข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน และมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการ พร้อมกรรมการบริหารครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีพันตำรวจเอกวสันต์อาสารอด รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยบุคลากรและเจ้าหน้าที่กองกำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 โดยได้มีการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและผู้ปกครอง กิจกรรมพัฒนา 5 ส ปรับภูมิทัศน์บริเวณภายในและภายนอกศูนย์ ตามแนวทางพระราชดำริ แสดงออกถึงความสามัคคี สร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติตนเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ซึ่งก็มีการจัดขึ้นณโดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้นะคะได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการประเมินศักยภาพ ผู้ให้บริการและหน่วยบริการค่ะ ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินศักยภาพ ผู้ให้บริการและหน่วยบริการครั้งที่ 1/2563 ที่ห้องประชุมเสมา อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยกรรมการบริหาร ครูบุคลากร ร่วมต้อนรับนางสาววรภาประสานศิลป์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรี และนางสุนันท์จารุพันธ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล เข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการบริหารจัดการ และการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พร้อมกับให้กำลังใจในการปฏิบัติงานของผู้บริหารครู และบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วค่ะ คำคมประจำวันที่อยากจะนำเสนอ ให้เราคิดว่าอุปสรรคที่ผ่านมาให้ถือเป็นบททดสอบ ถ้าความสุขคือคำตอบ ยิ่งทดสอบคำตอบยิ่งชัดเจน เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว ดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์พร้อมด้วยทีมงานข่าวรอบรั้ว ในวันนี้เราจะขอลาคุณผู้ชมไปด้วยการประมวลภาพกิจกรรม การจัดกิจกรรมระหว่างตำรวจท่องเที่ยว และคณะครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ในการพัฒนากิจกรรม 5 สค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน